ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกรณ์จาก UDOMWATTANANON นะครับ วันนี้จะมารีวิวที่ดินเนื้อที่ สอง งาน ติดถนน สอง ด้านนะครับ มีวิวเขา ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นี่ครับ จากเสานี้นะครับ ที่อยู่ติดกับเสาไฟฟ้า อ่า แล้วก็ กว้างไปจนถึงเสาปูนตรงนั้นนะครับ ตรงที่ติดกับร่องน้ำครับ ที่ดินก็คือ ติดถนนสองด้าน ด้านนี้ด้วย แล้วก็ด้านตรง ตรงหน้าบ้านเขานะครับ บรรยากาศดี มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้าน เห็นวิวเขา ตัวนี้เข้ามาจาก ถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับ เข้ามาประมาณ สองร้อย สองร้อย กว่าเมตร เนี่ยที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ติดถนนสองด้าน บรรยากาศดีวิวเขา มีเพื่อนบ้าน สองงานราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เนี่ยแปลงนี้เลยครับ ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รวมโอน เนี่ยตรงไปนี่ก็ไปออกคอนกรีตนะครับ